ครับสวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็ มีหลวงปู่ ที่โด่งดังนะครับ ประจำอำเภอไชยวานนะครับ หลวงปู่บุญจันทร์กมโลนะครับ สำหรับท่านก็ได้มรณภาพไปแล้วนะครับ ก็นานหลายปีแล้วนะครับ สำหรับหลวงปู่บุญจันทร์กมโล วันนี้เรามีเหรียญมาให้ชมนะครับ นี่เป็นที่ระลึกนะครับ งานผูกพันธสีมาวัดป่าโนนม่วงนะครับศรีธาตุนะครับ จังหวัดอุดร เหรียญนี้เป็น ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นเหรียญรุ่นที่สองนะครับ ของ หลวงปู่บุญจันทร์ของเรานะครับ นี่เลยสภาพยังใหม่ ๆ อยู่นะครับ แทบจะไม่ผ่านการใช้งานเลย เป็นเหรียญที่สองหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่คิดว่าน่าจะใช่อ่ะ สำหรับพุทธคุณของหลวงปู่บุญจันทร์นะครับ ท่านก็เป็นเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับ ของจังหวัดอุดรธานี แถวบ้านไชยวานนะครับ หรืออำเภอไชยวานต่างก็ให้ความเคารพนับถือท่านนะครับ ถึงแม้ องค์ของหลวงปู่นะครับ จะ มรณภาพไปนานแล้วนะครับ แต่ว่าเหรียญของท่านก็ยังเป็นที่นิยมอยู่นะครับ นี่เลย สวยๆ สำหรับใครนะครับที่สนใจที่อยากจะได้เหรียญหลวงปู่รุ่นที่สองรุ่นนี้นะครับ ไปไว้กับตัวเองเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ เอาไปบูชา ก็สามารถติดต่อทัก เข้ามาได้นะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 650 บาทรวมส่งนะครับ ผมมีอยู่หลายเหรียญเลยนะครับ แต่ว่าเหรียญนี้น่าจะมีสภาพสมบูรณ์ที่สุดนะ เหรียญราคาถูกกว่านี้ก็มีนะครับ สำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ หลวงปู่บุญจันทร์เราก็พอแค่นี้นะครับ สำหรับคลิปหน้าน่าจะเป็นหลวงปู่วัดกู่แก้วรุ่นแรกนะครับ ถ้าสนใจก็รอชมกันได้นะครับ พระสายอุดรของอำเภอไชยวานมีเยอะเลยครับ อยากจะได้องค์ไหนก็ทักกันเข้ามาถามได้ สำหรับแค่นี้ก็ พอก่อนนะครับ เอาไว้คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ